สวัสดีครับ เราลองมาเซตอุปกรณ์การทดลองเพื่อ ทดลองการหารัศมีความโค้งของกระจกเงาเว้านะครับโดยใช้ปรากฏการณ์ parallax ปรากฏการณ์ parallax เนี่ยนะครับคือปรากฏการณ์ที่เมื่อวัตถุสองอันเนี่ยนะครับ อยู่คนละตำแหน่งกันแล้วอย่างเช่นนิ้วชี้สองข้างเนี่ยครับถ้าเกิดว่าผมวางให้เขาอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ ด้านขวาอยู่ใกล้ผมด้านซ้ายอยู่ไกลจากผมเนี่ยเมื่อผมลองปิดตาข้างนึงนะครับแล้วก็สังเกตนิ้วทั้งสองเนี่ยเมื่อผม เลื่อนศีรษะไปทางซ้ายเลื่อนศีรษะไปทางขวาเนี่ย ผมจะพบว่านิ้วมือของผมเนี่ยจะเหลื่อมนะฮะเมื่อผมเลื่อนศีรษะไปทางขวานะฮะนิ้วด้านนี้ก็จะไปทางด้านขวานะฮะเมื่อผมเลื่อนศีรษะไปด้านซ้ายนะฮะ แทนที่นิ้วทั้งสองเนี่ยจะซ้อนกันสนิทพอดีนะครับนิ้วเขาก็จะเหลื่อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านิ้วทั้งสองเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ไม่ว่าผมจะเลื่อนศีรษะมองจากทางด้านซ้ายหรือจากทางด้านขวาเขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับแบบนี้เราเรียกว่าไม่ parallax แต่ถ้าเกิดว่า วัตถุสอง อันเนี่ยอยู่คนละตำแหน่งกันทำให้เมื่อ เรามอง มุมมองเปลี่ยนไปเนี่ยวัตถุสองวัตถุเนี่ยจะเหลื่อมกันนะครับในลักษณะที่ต่างกันแบบนี้เราเรียกว่าปรากฏการณ์ parallax นะครับ คราวนี้ เราจะใช้มาหารัศมีความโค้งของกระจกเงาเว้าได้อย่างไรนะครับ เราดูนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกระจกเงาเว้านะครับ กระจกเงาเว้ามีความยาวโฟกัส F แล้วก็ มีรัศมีความโค้ง C นะครับซึ่งถ้าเกิดเรา เรียนมาแล้วเนี่ยเราจะพบว่าตัวรัศมีความโค้งเนี่ยจะเท่ากับสองเท่าของความยาวโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าวัตถุเราเนี่ยอยู่ที่ จุดศูนย์กลางความโค้งนะครับหรืออยู่ที่จุด C เนี่ย แสงที่ออกจากวัตถุเนี่ยเมื่อไปตกกระทบกับกระจก นะครับแล้วก็ แสงที่สะท้อนออกมาเนี่ยจะสะท้อนออกมาในแนวเดิมนะครับเนื่องจาก เส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย ไป ตกที่ ตัว เส้นรอบวงวงกลมเนี่ยนะครับเส้นนี้มันจะตั้งฉากกับเส้นรอบวงกลมพอดีทำให้ แสงที่สะท้อนกลับมาเนี่ยจะสะท้อนกลับมาทางเดิมนะครับนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดว่าวัตถุอยู่ที่ ตำแหน่งจุดศูนย์กลางความโค้ง ของกระจกเงาเว้าพอดีนะครับ เราจะได้ว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดที่จุดศูนย์กลางความโค้งเหมือนกัน นะครับ ภาพกับวัตถุอยู่ตำแหน่งเดียวกันถ้าเกิดเรา เอ่อลองมองภาพกับวัตถุเนี่ย นะครับเราเราจะพบว่าภาพกับวัตถุเนี่ย จะไม่ parallax เมื่อวัตถุเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางความโค้งพอดี ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือมีรางแสงนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์ กระจกเงาเว้าแล้วก็วัตถุเนี่ยที่อยู่ในกล่องที่ให้ไปนะครับแล้วก็ใช้ฐานวางสองชิ้นนะครับโดยที่เราจะหยิบ กระจกเงาเว้าแล้วก็วัตถุสำหรับศึกษาปรากฏการณ์พารัลแลกซ์เนี่ยออกมาจากกล่อง นะครับ เริ่มด้วยการยึด วัตถุนะครับติดเข้ากับฐานครับด้วยการ คลาย คลายสกรูตัวนี้ออกนะครับให้หลวมนะครับไม่ต้องให้หลุด แล้วเราก็สามารถดึงตัวยึดเลนส์ออกออกมาได้นะครับคราวนี้เราจะใส่ วัตถุเข้าไปแทน นะครับ โดยที่เมื่อใส่วัตถุเข้าไปแล้วเนี่ยให้ แนวของวัตถุเนี่ยนะครับระนาบของเขาเนี่ยอยู่ตรงกับระนาบของฐานวางพอดีนะครับ เมื่ออย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถหมุน สกรูตัวเดิมนะครับ ให้แน่นนะครับให้พอแน่นนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเมื่อแน่นแล้วเนี่ย วัตถุก็จะยึดแน่นอยู่กับฐานแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ หมุนสกรูตัวนี้นะครับเพื่อ เอาที่ยึดเลนส์นะครับ ออกนะครับแล้วก็แกะกระจกเงาเว้านะครับ คว่ำด้านที่สะท้อนแสงนะครับลงไป คว่ำด้านที่สะท้อนแสงลงไป จะให้กระจกอยู่ตรงกลางพอดีครับซึ่งปกติกระจกก็จะลงอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วางตัวล็อกเนี่ยนะครับสวมเข้าไปครับ สวมตัวล็อกนี้เข้าไปครับแล้วก็ หมุนสกรูตัวนี้นะครับตามเข็มนาฬิกาให้พอแน่นนะครับตัวล็อกเนี่ยก็จะไม่ร่วงลงมานะครับคราวนี้เนี่ย เราต้องเราอยากจะอ่านตำแหน่งของกระจกเนี่ยนะครับจาก ตัว ขอบของฐานวางนะครับเพราะว่าเมื่อเรา วางตัวฐานเนี่ยนะครับลงไปบนรางแล้วเนี่ย ตัวขอบเนี่ยครับจะอยู่บนเส้นสเกลพอดีทำให้ถ้าเกิดเราอ่านตำแหน่งเขาเนี่ย บนเส้นสเกลบนรางเนี่ยนะครับถ้าเกิดตำแหน่งเขาตรงกับตัวขอบของฐานพอดีเนี่ย นะฮะเราก็จะสามารถอ่านได้ง่ายนะครับวิธีการก็คือ ให้ คลาย สกรูยึดตรงนี้นะครับ ออกมานิดนึงนะครับให้เราเลื่อน เลื่อนเข้าออกได้นะครับคราวนี้ ด้านใต้ของ ที่ยึดเลนส์นะครับจะมีร่องอยู่ซึ่งถ้าเกิดเรามองเข้าไปเนี่ยนะเราจะเห็นขอบของกระจก นะครับเราทำให้ ตรง ขอบของกระจกนี้นะครับหรือว่าตรงที่ ขั้ว ของของรัศมีความโค้งของกระจกเนี่ยนะครับอยู่ตรงกับ ขอบของ ฐานวางนี้พอดีนะครับ เราเลื่อนเข้าไปนะครับ เอาสวมเข้าไปปุ๊บ มองผ่านทางร่อง ของตัวยึดนะครับ ให้ตำแหน่งของ ขั้วของกระจกเนี่ยนะครับ อยู่ตรงกับฐานพอดี เสร็จแล้วเราก็ยึดให้แน่น นะครับ โอเค เราก็ วาง กระจกเงาเว้านะครับลงไป นะฮะ หันหน้าเข้าไปหาปลายนะฮะ ที่เดี๋ยวเราจะไปยืนตรงนี้นะฮะก็มองเข้ามา แล้วก็ วัตถุ นะครับ ก็มอง นะให้ติดตั้งวัตถุแล้วก็กระจกเนี่ยนะครับ อยู่ ขอบ ใกล้กับด้านขอบโต๊ะนะครับคืออย่าไปไว้ไกลมากนะครับขอบโต๊ะอยู่ด้านนี้นะครับถ้าเกิดเราไว้ไกลมากเดี๋ยวเราต้องมองเข้ามาไกลๆเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยถนัดแล้วค่อยเลื่อนไปใกล้ๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอเรามองมาเนี่ยมันก็จะมองได้ถนัดหน่อย นะครับ เรา เสร็จแล้วเนี่ยเรายึดกระจกไว้ใน ให้ตรงกับสเกลที่ ลงตัวพอดีนะครับเราจะได้อ่านค่า ระยะได้ง่ายๆนะครับนี่ผมยึดเอาไว้นะครับ หมุน สกรูตัวนี้เนี่ยให้หลวมแล้วก็หมุนตัวเข็มตามเข็มตามเข็มนาฬิกากลับมาให้แน่นครับคราวนี้กระจกเราก็จะไม่ขยับ เราจะทดลองด้วยการ ขยับวัตถุเข้าออกนะครับ แล้วก็ มองเข้ามา ว่า วัตถุกับภาพที่เกิดขึ้นที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองไปมาเนี่ย นะฮะ มันจะมีการเหลื่อมเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วเราจะดูว่าตำแหน่งที่เมื่อเรามอง เปลี่ยนมุมมองไปมาแล้วภาพกับวัตถุเนี่ยเขาเคลื่อนไปด้วยกันนะฮะเขาไม่เหลื่อมกันเนี่ย นะครับตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ภาพกับวัตถุเนี่ยไม่ parallax ก็คือเขาอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับเราก็อ่านตำแหน่งนี้เราจะได้ว่าระยะห่างกับจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย เป็น ความยาวความยาวโฟกัสสองเท่ากับความยาวโฟกัสนะครับก็คือ เท่ากับรัศมีความโค้งของกระจกเงาเว้าที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวลองมาทดลองสังเกตกันดูครับ นะครับตอนนี้เรามี กระจกเงาเว้านะครับ วางอยู่ตรงหน้า วางอยู่บนรางนะครับ แล้วเราก็วางวัตถุนะครับลงไปบนรางนะครับด้านหน้ากระจกเงาเว้านะครับ เมื่อเราวางไปอย่างนี้นะครับเราจะพบว่า ตอนนี้เรามองอยู่ที่วัตถุนะครับส่วนภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย นะฮะก็คือจะเป็น ชิ้นที่เล็กกว่าด้านบนอย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราลองขยับมุมมองนะครับ เพื่อที่จะมอง วัตถุกับภาพเนี่ยนะครับเราจะพบว่าตอนนี้เนี่ยเรามองตรงเข้าไปเนี่ยวัตถุกับภาพเนี่ยจะตรงกันนะครับแต่เมื่อเราเลื่อนไปทาง ขวานะครับตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่า วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับส่วนภาพเนี่ยเลื่อนไปทางนู้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขยับไปอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมฮะ วัตถุกับภาพก็จะไม่ตรงกันนะฮะเขาจะเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมาแบบนี้นะครับ แบบนี้เราเรียกว่าวัตถุกับภาพเนี่ยอ่า parallax นะครับก็คือตำแหน่งเทียบกันของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง นะครับ คราวนี้เราลองเลื่อนตำแหน่งวัตถุนะครับตอนนี้ผมเลื่อนวัตถุเข้าใกล้นะครับเราจะเห็นว่าภาพเราจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ จนกระทั่งจริงๆแล้วเนี่ยภาพเขาจะ มีขนาดพอๆกับวัตถุนะครับ เมื่อ ตอนที่ปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราตอนนี้เราลองนะฮะเลื่อน เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับจะเห็นว่าภาพกับวัตถุก็ยัง เหลื่อมกันอยู่นะครับ ตามมุมมองแปลว่ายังมี อ่ายังเกิดการ parallax นะครับเราเลื่อนวัตถุเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นว่า ฮะโอ้ภาพกับวัตถุเนี่ยนะครับเริ่มจะเลื่อนไปด้วยกันแล้วนะครับ ยังมี การเหลื่อมกันเล็กน้อยนะครับเราก็ ปรับนะฮะ นิดหน่อยนะฮะเลื่อนทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆขยับศีรษะเราเนี่ยฮะซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ จนกระทั่ง ภาพกับวัตถุเนี่ยเขาเคลื่อน ไปด้วยกัน นะครับ แบบนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยตอนนี้ณระยะนี้ก็จะโอเคแล้วนะครับเขาไม่ parallax เพราะฉะนั้นเราก็อ่านดูว่ากระจกกับวัตถุเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับระยะห่างที่วัดได้ก็จะเท่ากับ สองเท่าของความยาวโฟกัสหรือว่าเท่ากับรัศมีความโค้งของกระจกนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนใกล้เกินไปเนี่ยเราจะสังเกตว่า ตอนนี้ภาพเราใหญ่มากนะครับเทียบกับวัตถุนะครับถ้าเกิดว่าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเห็นไหมครับว่าภาพกับวัตถุเนี่ยเขาจะเหลื่อมกัน นะฮะขึ้นอยู่กับมุมมองของเรานะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า เรา ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วก็ลองขยับซ้ายขยับขวาภาพกับวัตถุ นะฮะตามกันไปเป๊ะอันนี้ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับเมื่อไหร่ที่เขา ตามกันไปเป๊ะๆเนี่ยเราก็ได้ว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยคือภาพกับวัตถุอยู่ที่เดียวกันก็คือเขาจะไม่ parallax กันนะครับ หวังว่าการทดลองนี้จะทำให้พวกเราเข้าใจปรากฏการณ์ parallax แล้วก็เทคนิคการหา รัศมีความโค้งของกระจกเงาเว้าได้ดีขึ้นนะครับขอให้สนุกกับการทดลองครับ